สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Read Me Please at TRU โดยวันนี้มาพบกับบรรณรักษ์พิโรสสำหรับวันนี้บรรณรักษ์พิโรสจะมาแนะนำหนังสือเกี่ยวกับการทำอาหารของไทย ชื่อเรื่องตำราแม่ครัวหัวป่า เขียนโดยเปลี่ยนภาสกรวงศ์หมวดหมู่หนังสือ 641.5 ปปา 747 ต่อเต่า 2564 ตำราแม่ครัวหัวป่าถือว่าเป็นตำราอาหารสำคัญของชาติไทย ประพันธ์โดยท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ในปีพุทธศักราช 2452 โดยมีธิดาคือคุณหญิงพวง ดำรงราชพลขันธ์เป็นผู้เรียบเรียง นับได้ว่าเป็นตำราสอนทำอาหารคาวหวานทั้งของไทยและของต่างประเทศ ในแบบของสตรีผู้มีสกุล ด้านงานครัว อันยอดเยี่ยม ไม่เพียงแต่จะรวบรวมวิธีการทำอาหารแต่ละประเภทอย่างละเอียดและเข้าใจง่ายแล้ว ยังเล่าถึงเกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่มาของวัตถุดิบในการทำอาหาร เคล็ดลับในการเตรียมอาหารของเจ้านาย และยังชี้เห็นว่าการทำอาหารนั้นเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องใช้ความละเอียดและประณีต ความใส่ใจในการปรุงรสอย่างพิถีพิถัน จนได้อาหารคาวหวานที่มีรสชาติอร่อย สีสัน และการจัดตกแต่งที่สวยงาม เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหนังสือเล่มนี้ น่าสนใจใช่ไหมคะ ติดตามได้ที่สำนักวิทยาบริการของเราสำหรับวันนี้บรรณรักษ์พิโรธต้องขอตัวไปก่อน คราวหน้าจะเป็นเรื่องไหนติดตามกันได้ในรายการ Read Me Please at TRU สำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ